เอาคือบ่เห็นเรา
เห็นรถไฟหมูมา
หืมอยู่หั่นละ
บอก
อืม
มาเด้อมาเด้อกินข้าวซุ่มแซวกันค่ะ
เราน้ำแข็ง เราก้อนน้ำแข็งน่ะเราอยู่หั่น
รถไฟหมูมาแล้วนะ
ก้อยปลาก้อยปลาเด้อก้อยปลา
กินข้าวก้อยปลานะคะ
ก้อยปลา มดแดงกับพวกมดแดง
ก้อยปลาติด
ไม่สีแหมโอ้
กินก็ไม่ได้กินดีสิ
อืมก็ว่ากินดีเว้ย
ว่าไปเฮ็ดแนวเด็กเอาห้างมาแดงลงมานี่จะบ่
บักสีน่ะแหม
ว่ามาสั่นได้หนีนะ
จังไดจังเอามานี่เฮาสิอั่นกินข้าวโอ้ยบ่มีสมองเงือดเยิงว่ะ
ว่ามาสั่นได้หนีเนี่ยสิ
ว่า มันเป็นอย่างนี้เข้าใจคนละอย่างเนี่ยคนว่าเป็นเอามาใส่หมอก่อนสิหาข้างหน้านั่น
อืม
หาข้างมาจนมดแดงกัดเจ้าของแปรโพงแหม
สองห้างเนาะ
เฮาสิเอามาใส่ก้อยปลามันจังแซ่บว่าซั่นว่า
สองห้าง
เอาพี่น้องก้อยปลาปิ้งปลาเค็งเดี๋ยวเดี๋ยวทายปิ้งปลาเค็งไงกันเด้อ
เนี่ยมาเด้อ
แต่ใครมันก็กินละ
โอ้ได้แม่ละแสนพุ่นตัวนี้นี่เด้อปลาเค็งตัวละซื้อสี่พันห้าพันแปดพันก็นี่ราคาได้กินสี่ตัวนี่ละผู้ใดได้กินก้อนหมูกับหีใหญ่แล้วเด้อ
มาเสียง
คลิปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
คุณครับเอียง ได้มาปลามา
หอยยี
อะไร แดงจ้อคน โอ้ยรถเมียงมันทำอะไรอืมโอ้ดเอา
รถเอาตัวหน่อยนึงดอก
ผู้เจ้าของสวนนี่ล่ะได้กินซ้ำนี่ล่ะผู้รักอยู่รักกินก็ได้กินโลด
โอ้ยไม่ไม่มันเปิดบ่ได้อันนี้ขวดเดียวมันเปิดบ่ได้เออ
ตัวไหนเจ็บเขา
โอ้
เส้นใหญ่โลดเด้อจ้า
ตัวไหนกันเขาเขา
เอาและเด้อ
สู้มือนี่
บ่ได้เด้อ
สู้มือนี่
เอาไปกินคือมันแล้วเด้
นี่บ่ได้เต้นจ้ะ
โอ้ย
กินแซ่บๆแซ่บบ่น้
พริกไม่ต้นแซ่บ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 เด้อ
อผู้กินข้าวแซ่บบ่เฮ้ยสิ แซ่บบ่จ้า
แซ่บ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 จ้า
เอาไปเจียงใส่อัน
สวัสดี FC ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะจ๊ะ ทุ่งนาบ้านๆค่ะ ได้บรรยากาศมากได้ feel มากค่ะ
เออ
ลูกเอิ้นหลานมาเฮ็ดงานซอย
อืม
กินให้หมดเด้อเฮามื้อนี้
เล่นเหรอ
นี่เขาว่าห้าง
ยายเก่งเอ้ยมาเถอะแม่ยายเก่ง
มาเจอมานะ
มีมีมี
ปวด
ต้มปลาใส่บักกอกพี่น้องเอ้ยต้มปลานิ่นสะใจ
บักพริกบ้านเด็กก็เผ็ดแท้
พริกบ้านไหนบ่เผ็ด่แต่ถามแน่บอกพริกบ้านไหนบ่เผ็ด
อา เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ข้าจะไทยหันล่ะที่กินเขาว่ากินเมื่อก่อนเด้
พริกอุดร
พริกอุดร
ก้อยปลาพุ่นแหล้วสิไอ้ก้อยขี้ปลาพุ่นแหล้วหมกขี้ปลาเธอพุ่นแหล้ว เอาเฮาสิกินหมกอันนั้นพุ่นแหมหมกก้อยแหม
หุ่มไปไว้คนเนาะเดี๋ยวคำพุ่นเนาะ
อือคำโฮมไปไว้ต้องได้อันนี้แล้วเฮ้ย
เพราะอันคำน้ำ
นั่น
คำน้ำเนาะ
ใส่ปลาหมดแดงก็พอเด้
ปั๊มน้ำคำน้ำ
มันบุปุ
หุ่มหุ่มกกม่วงมันไปไว้พุ่น
ตำบักหุ่งก็สิแซ่บเจ้าหิวข้าวเนาะหำ
หัวกัดนะบ่ทันได้ติ่มเห็นนั่น
กับมันแดงพ่อมันปุอุ้ยเงยเลยเอาปั่นดอก
มันออกจะไม่
เอามาจังซั่นเนาะมันก็บ่ว่าเฮาว่าเอาซ้ำ
อืมถึงคำยังไงใช่ใช่
ไอ้อยู่อันนี้มันบังอยู่นี่เด้อ
ไปตรงเอาห้างมัน โอ้ย
มันนี่เด้ก่อน
ไหลอยู่เด่นก็คิดว่าสิไหลอยู่แต่สิไหลบ่แห้ง
เออไหลอยู่ไหลไม่แห้งก้อนสี่แผงเหมือนเลย
หมู่แหละมันบ่สารงานเอามาใส่อัน
อันสามแผงเรียบร้อย
บ่ได้เบิ่งงำเฮาค่าสายบักหุ่ง
เยี่ยมเด้อ
อืม
ตำหนิอะไรอยู่ของ
อืม
อันนี้
จุ่มหมูโตแจ่ม
อันนี้มันบังคักเลย มุมบังเลยเด่น
เขาโรงเรียนตบแจ่มเปี้ยเลยไหมเขาให้ตบอันนั่นไหมค่อยๆไหมครู่สอนตบค่อยๆเด้อตามเพลงนั่นแหละเจ้าของใส่จนวิ่นมองอะนี่แหละจำเรื่องยังเม็ดเด้อ
นึกแล้วกูก็ลืมแล้วสิ
วะบ่ลืมจักเม็ดกูตึกจบผู้ใดว่าสิลืม
แต่ว่าบัตร
ศูนย์
พูดถึงตัวบ่เริ่มเด้อ
บ่ลืมดอก
ศูนย์ศูนย์ให้ครูสุบรรณ
จมเริ่มแล้วแต่แต่แต่จมไปแล้ว
ศูนย์ให้ครูสุบรรณเป็นหยังบ่
แต่จมไปแล้วกันบ่เริ่ม
ขอหอมก่อนแต่งเป็นหยังคือเอาผมครับ ประมาณนั้นบ่
เขาให้ตัวค่อยๆเจ้าของฟาดจนวิ่นเนาะ
มือนึงแต่พ่อเอาไปไหลไปให้ได้ยินว่าจมว่าลูกอยากกินปลาไหลเอาปลาไหลไปให้ซั่วลูกลูกหลานกิน
มันค่อยสมบทบาท
เออพูดพูดถึงตัวมันสมบูรณ์บ่นี่
ไม่ก่อน
มันเป็นยังไง
อะไอ้ต้นเอามาขายเพิ่น
อืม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 
บ่เลยซื้อไปให้ซื้อไปฝาก
อืม
ว่าเขาก็ลำซั่วเบิดเลย กับลูกกับหลานบางนึงบ่ได้กินน้ำโอ้ยบ่จงไว้ให้ข่อยนำ
คือสายถึงหน้าตู่สายถึงหน้าตู่บ่ล่ะมาสายถึงหน้าแม่ป่านผมนะ
ไม่มันจางเลย
เพิ่นลอกไม้ตัวเอา
บ่ อืม
ลอกไม้เพิ่นสิเฮ็ดเรือนเพิ่นลอกไม้
ปลาใส่บุ
เดี๋ยวมันจะเนาะ
เพิ่นสิเฮ็ดเรือนตั้งแต่มันตกสามันก็เลย
บ่กินอีหลีติเด็กน้อยมื้อนี้
บ่มี
อ๋อมีตู้อยู่นะอืม
แจ่วจาง
มือมือกูฟังเสียงจะเยอะน้ำตั้งแต่นั่นมา
ต้มจางเว้าผิด
เห็นกันแต่ว่าเห็นอยู่
อืมมันบ่นัวเอาน้ำปลามาเกลือมามันบ่นัว
ไป
บ่กินก็บ่ปาก
เฮ้ยหิวเขาวด้วย
จักจักเข้มจัก
มันไก่
จักเข้มจักจางเนาะ
อืมรู้จักรสรสชาติบ่ล่ะ
ประมาณบ่ายสามมาที่นี่ยังว่ามันหิว
มันไก่
บ่ายสามค่ะบ่ายสาม
ถามเลยได้สิขี้
เออ
ครึ่ง
เออจังว่าหิวเขาวตัวจังมันปากแล้วน้ำบ่แล้วตัว
อืม มันไก่
อืมยังว่าหาลงนั่นแหล้วหาซอยกันมื้อนี้ก็สปีดเหยียบตายของหนึงก็ได้
กินกินยิบยิบย่อยๆมันทางนั้น
วันวันนำ
หาความสวยเด้อ
อะไปทางพุ่น
ทรมานพนักกินเขาว
เดลงพุ่น
ได้บ่เดี๋ยว
ขันเฮ็ดแต่
นี่ใช่ละก้อยปลาเฮามีเลย
เช้าๆนี่ แล้วแล้วปาน
บ่แล้วครับมันจะบ่ได้
แม่นอยู่เราบ่ได้เฮ็ดท่าของ
มันก็บ่ยากหรอกแต่ว่ามัน
ท่าเจ้าของ
มันก็สิกระจอกมันขังขายเอาเกินมันก็เจ้าเต็มตรงนั้น
มันได้ผู้ละอันนั้นบ่ล่ะ
ว่าวกับตัวสุดท้ายเนี่ยไปเอาอัน
ประมาณนี้บ่ทางน้ำ
อะไรก็
อยู่ในหั้นน้ำพอประมาณนี้บ่ประมาณศอกบ่ขึ้นหม้องหนึ่งหั้น
รอบสองอะ
ว่ายเปียเต็มหมดแล้ว
อ๋อติ
บ่ตกหรอกครับ
บ่ตกดอกแม่นบ่ย้านมันตกหั้นนะ
วงแดงเต็มแล้วยึดไปแล้ว
อีหลีเนี่ย
โอ่งแดงแปะเต็มเลยครับ
เออวงแดงเต็มปิด ปิดแล้วเอาไปเฝ้าแล้วเนี่ย
ปิดว่าเราที่โอ่งแดง
เพราะว่ามันต่ำ
เนาะเต็มไว้เนาะแสดงว่าเรา
มันต่ำกว่าหมู่เด้
ปิดแล้ว
ลงสาบ่ธรรมดาตัวนี้
ว่าองค์แดงมันต่ำกว่าหมู่
เมื่อกี้มาวงแดงปิดแล้วเด้ตัวปิดไปแล้ว
อืม
โอ่งแดงระดับมันต่ำกว่าซุมนี้
ยันเพราะว่ามันต่ำก็ตัวนี้ให้มันเต็ม
โอ
มันก็เลย
ตัวนี้
้
วันนี้อยู่นี่เหยียบเต็มมัดทุกอันแล้ว
เต็มตะพูนก่อน
อะไรมีน้ำวะเลยสอกหนึงไปบ่มีตก
พ่อใหญ่โยเอ้ยเบิ่งลูกชายเจ้าดูพุ่นน่ะ
แล้วนี่
<laughs> น้องกินข้าว <laughs> น้องข้าวฟาง สวัสดีจ้าก่อนลูก
แต่ไปกันเร็ว
สวัสดีจ้าเด้สวัสดีจ้า สวัสดีครับ
กำลังสนใจโทรศัพท์อยู่ของเอาโยกบ่
อืมเอาอยู่
มูหลาแล้ว
ผู้ใดเนี่ยไอ้ปวดบ่ เดี๋ยวได้ฝากเกษียณเลี้ยงไว้หลายเที่ยแล้ววันหมกหมกหมก
เขาทงหน้าค่ะ ทางซ้ายนี่แหละพี่น้องได้ฟิวคักกินหอดปลานอกปลาหน้าเฮาบอ
คือสิ
มาเด้อปีใหม่ผู้ใดก็ได้ ปีใหม่มากินลาบก้อย
เออ คันแม่นบ่ฮอดก็สิบางปีสองปีนี่ละ
บ่แล้ว
ผู้ใดจิตใจ
ยอดตี
โอ้
ไปไทย
เอาเอา
แล้วมาไปในเราจังแม่นไปโย
อืมเอาไม่นี่นึกไอ้ไม่อยู่ว่ะ
แม่ครับ
ไปบ้านบ้านนอน
น้อง
ไม่สี่คนเลย
มันน้องไปไทย
บ้านไหนอะไรพี่
น้องพญาไทยเป็นอ้าย
อืมอืม
เว้าหลาย
อืม
ไทยพญาใน
พญาใน
พญาในพญาไทย
เอาพญาในเป็นไอ้พญาไทยโอ้พญาในเป็นไอ้พญาโยนมา
เออ
คือ
เออเออ
พญาในเป็นอาย
อืมอืมแบ่งไปย่ายแบ่งไปแบ่งไป
ปากแดงมาทางพี่นะปากแดงมาทางนี้
อิหยัง
นี่นี่ก้อย โอ้บ่กันเบิกอะแย่ไปหมกแหม่แบ่งไปโลด
มันบ่มี ไปไป ถ้าคัน
เวลา
เออมีมี
คันสิว่าบ่ก็สิบ่เสียนะ เด้เบิ่งโลดเอาเลย
เจ้าสิวางได้ติ
เออ
อันนึงหมกอยู่หุ่น
มันมาแซ่บจังไดแต่เนื้อใส่มันถึงหัวเฮานี่แม่
สดกันสดไง
จังน้อยก็หลุดตุ่มลงไปนี่
เป็นมาก็ล้วนมากครับ
เออก็โลนลงมาอีกแล้วติ
เวลาใส่เออ เมื่อนึงหล่นกันเนี่ยลบพันไปเลย
สิบ่ไฟเหรอไข่เหรอบ่ย้ายอันหมก
หมกหมกทั้งคุณสุกแล้ว
โอ้ยายมันโลลงถ้วยต้ม
ใจเห็นบ่
อืม
เด้อ
บักสีก็ทากินแต่บันใส่ปลา
อ่างใส่ใส่ที่จะเฝ้ากินยังว่าถ่ากินนะมกใส่กิน
เออลงถ้วยต้มซะเลย
อู้แซ่บด้วย
เยอะๆไว้
วันนี้มึงกินที่มันแซ่บอยู่กันป่ามันกินผู้เดียวก็แซ่บ
โอ้ยมันบ่แม่นนั่นเนาะ
มันมัน
มันบ่แม่นผู้เดียว
มัน
มันมันมันบ่ถือสโลกกินผู้เดียวแม่เอาแม่อยากคักๆนี่กันลองก้อยกินไว้คันกินผู้เดียวมันสิอยากหรือบ่อยาก
มันบ่ผุ ครับขันผุคนอยู่นี่มันสิแซ่บ นั่นบ่พออั่น
อืมแม่น
บ่เขาสโลคือว่า
หมดแดง
บ่เขาเก็บ
เอิ้นเอิ้นพระเสาร์แล้วมากินอืม
โอ้ยหมดแดงบอกมันก็ได้
โอ้ย
นั่นล่ะสุกแท้
ถ้วย
สุกแท้
แน่ใจ
ใบตองเอาใบตองห้อง
ได้บ่
สุดยอดเลยวะ
นั่นดิจานดิ
เจ้าสองห้าเลย
อืม
เห็นปะ
ไปตอง
มันยังวะพอสีจัดการเฮาคักว่ามื้อนี่เฮ็ดขาหมูบ่เลยเพิ่นสี
มันต้มต้มต้มมันได้บ่ดอก
ยังมาเอ้ย ยังยังมา
ได้บ่บ่บ่จะก่อย
<laughs> บ่ได้กินข้าวจักเที่ย
เดี๋ยวนับเอานับเอาแม่
เราก็กินอันนั้นแหล้ว หันมาก็กินตัวนี้
ตื่นขึ้นมากินตลอดเนาะ
หันมาก็เห็นคนเราก็กิน
นั่นล่ะหมกแล้วก็ซ้ำมันล่ะ
ก็เอาก็เอาก็เอาก็ก็เอาเนาะ
ทางนั้นเลย
บอลกินยังเบียร์บ่
เฮ้ยเปิดเปิดเปิดมันหันได้ไหม
เบียร์
บ่ถามร้าน
เบียร์
ว่าเปิดเปิดไปตั้งมันตั้งได้เอามันเอาอยู่แล้วละ
เอาอยู่บ่ เป็นยังไงไหม
มันเรียกรับรอยแล้วเปิดมันเดี๋ยวเราไปตั้งมันมวยป้ามันเด้อ
นี่หาไปก่อน
ป้าไปให้ใส่เจ้าเจ้า
เพียงเถอะ
เอาเลยแบ่งใจได้หลายหมองลูกมาแต่ต้อง
กินเลยพากันกินเลย
อืม
กินเลยกินเลยสิกินก้อยปลา
เออหาป้าได้ไหม
เอาเอานี่ไปหา
หมกขัวปลา
กินแรงก็ได้
เอาบอล
เดี๋ยวชิมก่อน
ให้กูเฮ็ดซีมก่อนเนาะกูเฮ็ดซีมแล้ว
อืมแซ่บคักพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อ
กูเฮ็ดบ่ซีมนี่
มันจะกดเลยนะ
แล้วแก้วนั้นไม่
มามา
แม่ว่าสิบ่เอา
อาบ เจาะ
วันนี้ตักเอาเจ้า
อันแก้วอยู่ติกน้ำ
เริ่มได้ที่แล้วเนี่ย
สมไปปะ
ไม่อาบ
เขาพ่อกันบ่จกไปแน่
ว่า
สีปั่นไปจักปั่นในทางคุณ
มีแต่บอกกินมีแต่บอกกินเด้
มีหอลูกชิ้นเด้อพี่น้องเอ้ย
อย่าไปสู้มาได้หมาเด้อ
ลูกชิ้นลูกละห้าบาทเด้อมีหอลูกชิ้น
ในบักกอกค่ะ
เออจากน้อย
โอ้
ก้อยปลาใส่บักกอก
มันสิโลลงถ้วยต้มอยู่นี่จังหน่อย
ตัว
จางนี่หน่อย
ตัวแม่
เรื่องนี้เอา
ใส่จางไว้เนี่ย
อืม
ล่องไปเดียวมันเลย
น้ำไม่ไร
ไม่เป็นไร
จัดเลยล่ะติเป็นไง
แซ่บคัก
มันมันจะมันจะ
ตำบักหุ่ง
ขายงามเดียว
มันมันมันแต่ย่ำกินมันจะจุกเนาะ
เป็นหัวเขา
อืม
ต้องค่อยๆกิน
ปีได้
กินเร็วบ่ได้
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ปีได้ไปเฮ็ดเวียกกับเจ้าไม่กินเขาวน้ำเห็นว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
หัวเขา
เมนูกินข้าวค่ะ
ที่เป็นไข่
ปิ้งไปเค็งไงเข้าไปเลี้ยงได้แม่ละแสน
หัวลุก งาบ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 เขาคือ
กำลังสิทุกกำลังสิทุก
ยกมาหากล้องเลยย่ายสิปิดแล้ว
ที่ไข่ที่นาวเลยเนาะ โว้
เออ
ว่าซั่น
ปิดกล้องแล้วนะคะ
เอาว่า
นี่ค่ะไปเค็งไง
เฮา
มันบักมันอันนี้มันอันบ่เห็นจ้า
ได้เป็นไปเลยกันไปเจอบ่
สองหมื่นห้าเก้า
ไปเฮ็ดอีหยัง
เออ
เถิด
ไปเลย
มันมืด
กินมามากินข้าวแบบนี้
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ที่เป็นไข่ที่ไข่
มีละแสนหาวันนี้ไหมสองหมื่นสองหมื่นห้าเก้าละ.